สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับ กระบะโฟร์วินนะครับ เอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนสวนยางสวนทุเรียนนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้บางๆเดิมๆนะครับ Strada แอล สองร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปด เกียร์ธรรมดา โฟร์วิน นะครับ คันนี้รถปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ อันนี้ราคาแบ่งปันกันเอาไปใช้นะครับ สีเนี่ย เดิมๆบางๆ ใครเคยใช้รถรุ่นนี้อยู่ สีก็จะชอบซีดนะครับ แลกเกอร์ก็จะแห้งๆด้านๆประมาณนี้ อันนี้ขายตามสภาพนะครับ รถโครงสร้างตัวถังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เครื่องดีมาก เกียร์โฟร์เนี่ยใช้งานได้ครบ ใช้งานได้จริงนะครับ โฟร์ High โฟร์ Low ใช้งานได้หมด สีสันโดยรวมนะครับ รอบนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีซีด มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ กันชนหน้านี่ติดตั้งมาเพิ่มนะครับ สแตนเลส แข็งแรงมากนะครับ อ่า ด้านข้างโป่งล้ออยู่ครบนะครับ นี่โลโก้ แอล สองร้อย สีเดิมๆนะครับผม สติ๊กเกอร์ นี่เมกะแคปตัวนี้ชิ้นนี้ยังเป็นชิ้นเดิมอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวดูภายนอกกันก่อน แล้วก็ด้านหลังแครี่บอยมีมาให้เพิ่มนะครับ ก็เอาไว้ใช้กันแดดกันฝนได้ ใครไม่ใช้ก็ยกถอดออกเอาน็อต หกตัว ยกไว้ที่บ้าน แล้วก็เอาไปบรรทุกเข้าสวนยางสวนทุเรียนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า นี่ ด้านหลังนะครับ พื้นปูกระบะสภาพก็ถือว่าโอเคนะครับผมรถก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไร คันนี้เป็นรถที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ไม่ได้ลุยไม่ได้อะไรไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ แม็กไลเนอร์มีมาให้ครบนะครับ นี่ครับ หลังคาแคลิบอยไปถอดเกลียวเอาหกตัวยกออกวางไว้ที่บ้านได้เลย นะครับ ฝาท้ายของเดิมเปิดปิดง่าย สีเดิมๆสติกเกอร์เดิมทุกชิ้นนะครับ กันชนหลังติดตั้งเสริมมาให้ ไฟหน้าไฟท้ายสวยๆไม่มีแตกครับ ก็ท่อไอเสียนะครับ ปลายท่อไอเสียเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แต่เครื่องเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ แล้วก็แม็กยางนะครับคันนี้ ยางปีเก่าหน่อยนะครับผมอ่า แม็กเนี่ยเป็นแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับผมคัสซีนะครับนี่เลขคัสซียังคมชัดอยู่เลยใต้ท้องไม่มีผุนะครับ คัสซีสวยมาก ดูภายใน ยังคงเป็นเบาะผ้าเดิมนะครับ เบาะไม่มีขาด ก็จะมีคราบมีร่องรอยอะไรบ้างตามอายุนะครับผมตามการใช้งานนะครับพวงมาลัยของเดิมนะครับคอนโซลก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เกียร์ธรรมดา แล้วก็ แอร์เย็นมากครับรถคันนี้ระบบไฟฟ้าเนี่ยกระจกคู่หน้า ขึ้นลงครบนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงได้ครบ แล้วก็เลขไมล์ก็วิ่งมา สามแสนแปดหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรนะครับ พาไปดูในห้องเครื่อง นี่ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ อันนี้รถมาแบบว่าลูกค้ามาเทิร์นไว้นะครับ ผมก็ไม่ได้ล้างไม่ได้สปาอะไรเลย ก็มีฝุ่นเกาะบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่เครื่องถือว่าแห้งนะครับผม แล้วก็โครงสร้างเนี่ยคานหน้านะครับ เดิมสนิทนะครับ รอยอาร์ครูกลมคมกริบนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาดำๆก็พ่นกันสนิมมาจากโรงงานนะครับผมนะครับโลโก้สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ การันตีว่าตัวถังสวยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงดีกว่า คันนี้เครื่องดีมาก สตาร์ทติดง่ายด้วยนะครับ อ่ะผมผมจะลองเร่งเลยแล้วกันครับ โอ้เครื่องแน่นมาก นี่ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ เครื่องฟิตฟิตแน่นๆ อ่าเดี๋ยวฟังราคากันนะครับ ก็สำหรับใครที่หารถยนต์กระบะแคปโฟร์วินนะครับ ที่เน้นว่าเครื่องดีเกียร์โฟร์ใช้งานได้จริงนะครับ คันนี้นะครับ Mitsubishi แอล สองร้อย Strada สี่คูณสี่ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ผมเปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจโทรสอบถามหรือแอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับ พิกัดสำหรับนัดดูรถ ผมอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ยังไงก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ